สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน FC ยินดีต้อนรับครับ พาทีมงานครับเส้นทาง แปดริ้วบางปะกงนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆ7 โมงนะครับเพื่อนๆ7 โมงกว่า
ฮะ
ประมาณ 7 โมงครึ่ง
แค่นั้นก็ต้องรอไอ้พวกนี้มันออก
เดินทางมาแล้วหิวครับเพื่อนๆ
ตีนิ่งไม่ออกเหมือนกัน
เจอเป็ดย่างนะครับ ข้าวหมูแดงข้าวหมูทอด เป็ดย่าง เลยพาแวะนะครับเพื่อนๆบรรยากาศริมทาง แค่เข้ามานั่ง นั่งปั๊บ เจ้าเหมียววิ่งมานอนเลยนะครับเพื่อนๆมานอนใต้โต๊ะ สงสัยจะชอบ ร้องเมียวเมียวเมียว มองแล้วไม่หิวนะครับเพื่อนๆ แต่เขาชอบ มานอนตรงขานะครับเพื่อนๆ สงสัยจะ หนาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆ เรียกทีสองที เดินมานอนตรงขาผมเลย บอกเมียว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  บรรยากาศครับ รถวิ่งไปวิ่งมาเช้าๆได้บรรยากาศนะครับเพื่อนๆวันนี้มาไวกินไวไปไวครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องบรรยากาศตอนเช้าๆจัดไปครับ ข้าวหน้าเป็ดเช้าๆนะครับข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เรียกทำเฉยนะครับเพื่อนๆเรียกทำเฉย ดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเดินมานอนตรงเท้าเฉยเลย แหมลุกมาแล้วอ้าวมานอนตรงเท้าค่อยนี่แหละ เราไม่ได้ถ่ายที่ต่ำนะครับเพื่อนๆแมวเขาชอบนอนหนุนนะครับ มาหนุน รองเท้า เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะครับ ด้านบนก็ กินข้าวนะครับ แต่กล้องมาจับจุดที่แมวนะครับ
ดูดิครับ
น่ารักน่ารักนะครับแบบนานๆที
มันเดิน มานอนเท้าอ่ะ
ผ่านมาที่ร้านอาหาร จะเจอแมวแบบน่ารักน่ารักเดินเข้ามา คอเคลียร์ มานอนนุ่นรองเท้า เป็นภาพที่ สวยงาม ตอนที่ถ่ายนี่กับข้าวก็รออยู่นะครับกับข้าวยังไม่มา รอแป๊บหนึ่งกับข้าวก็มานะครับเพื่อนๆ กับข้าวมาก็
ข้าวหมูแดง
มาทานข้าวกัน อร่อยอร่อยครับทีมงาน ทีมช่างนะครับ
นั่นแหละข้าวหน้าเป็ด
วันนี้มากันเยอะ พนักงานมาเสิร์ฟแล้วข้าวหน้าเป็ดนะครับเพื่อนๆดูสีสัน พอได้ไหม หมออ้วนจัดเข้าไปแล้วครับมาถึงก็จัดได้เลย ข้าวหน้าเป็ดก็รสชาติพอได้ครับเพื่อนๆก็ถือว่าอร่อยบรรยากาศเช้าๆ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะครับ เช้าๆต่างคนต่างกินนะครับเพื่อนๆไม่ได้จับจุด มาก จับจุดตรงแมวเผลอแป๊บเดียวหมดแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดงแซ่บๆนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ อร่อยอร่อยแต่เช้าเลย ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจากแอดวันวัน ขอบพระคุณสวัสดีครับ